สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ จะมาสาธิตการแต่งหน้า เอาไว้ลอง เวลางานแสดงอาเซียนนะคะ แต่งหน้านักเรียนควรจะแต่งเอง ไม่ควรจะไปจ้างช่างหรืออะไรให้เสียเงิน แต่งหน้าแบบง่ายๆที่สุด เราต้องทาครีมรองพื้นที่หน้า เราจะใช้อันนี้ BB เป็นครีมที่บางเบา เซเว่นมีขาย 20 บาทนะคะ แต่วันนี้บีบมาแล้ว อันดับแรกเหมือนทาครีมที่หน้าเลย แต้ม 4 จุด เหมือนทาครีมธรรมดา ไม่ต้องไปซื้อรองพื้นแบบแพง ถ้าที่บ้านคุณแม่มีครีมทาผิวผสมรองพื้น เราก็ใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็ถูครีมหลับตา ถูครีมให้ทั่วหน้า ก็คือการทาครีมให้ทั่วใบหน้า แล้วเราก็ดูว่ามันเนียนเนียนทั่วหรือยัง BB มันจะดีอย่างหนึ่ง หลับตาไว้ BB มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื้อเขาจะบางเบา แล้วก็ติดทนนาน จะไม่หนักหน้า สังเกตถ้าเกิดไปแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางเนี่ย เวลายิ้ม ยิ้มนิดเดียว ยิ้มเนี่ย พอหุบยิ้มปุ๊บ มันก็จะเป็นร่อง เป็นร่องตามหน้า ตามตา ตามแก้ม อันนี้นางแบบ ชื่อน้องนาเดีย อ่ะ ทีนี้ เราจะมาลงแป้งฝุ่น จะใช้เป็นแป้งพับก็ได้ แต่ในที่นี้นิยมใช้แป้งฝุ่นเวลาแต่งหน้าเพื่อให้แป้งมันเกาะติด จะใช้เป็นพับก็ได้นะคะ แต่ครูไม่ใช้พับ ครูจะใช้เป็น หลับตา เป็นพู่กัน แล้วก็ปัด ได้เหมือนกัน ได้สองแบบ แล้วก็ปัดให้ทั่วหน้า หลับตาไว้เดี๋ยวเข้าตา จุ่มเข้าไป หันทางนี้บ้าง ปัด ปัดให้ทั่ว ปัดให้ทั่วที่เรารองพื้นมาเมื่อกี้ เงยหน้าขึ้น เม้มปาก เม้มนี้ อืม หลับตา มองบน พอเราทาแป้งฝุ่นให้ทั่วหน้าแล้วนะ ที่สำคัญคือ ลืมตามองไฟ มองไฟข้างบน ตรงช่วงใต้ตาตรงเนี้ยเป็นข้อสำคัญ เพราะว่าแป้งมันจะไม่โดนนะคะ เราก็ใช้แป้งฝุ่นทับอีกทีนึงมองบนก่อน มองบน ต่อนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้ทีนี้การรองพื้นไฮไลท์ หรือแป้งสีขาวที่ทาใต้ตา ทาเบ้าตา ทา T-zone T-zone ก็คือช่วงนี้ T-zone แล้วมาที่จมูก เพื่อให้มันเกิดความ bright หรือความสว่าง พู่กันจิ้ม เดียเงยหน้า หลับตา ทาไปเลยค่ะ ปุ๊บ มันก็จะสว่างขึ้น แสงไฟอาจจะน้อยข้างนี้บ้าง หลับตาไว้ แสงไฟอาจจะน้อย พอทาที่เบ้าตาจะเริ่มเห็นความสว่างของแบบนะคะ ทีนี้หลับตา เราจะทาแบบอ่อนๆบนคิ้วเพื่อเพิ่มเป็นมิติ ที่จมูกนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าเริ่มสว่างขึ้น จากที่มืดๆนะคะ เริ่มสว่าง ทีนี้พอเราลงแป้งฝุ่นอะไรเรียบร้อยแล้ว เราลงตาบ้าง เราลงสีขาวที่เบ้าตาทั้งหมด เบ้าตาทั้งหมด จมูกทั้งหมด ทีนี้ใช้สี ในที่นี้จะใช้แค่น้ำตาลทองแบบอ่อนๆ ไม่ต้องการเข้มมากนะคะ สีอะไรก็ได้ที่มันสีติด น้ำตาล เวลาลงตาลงยังไงคะ เวลาลงตาลงยังไง หลับตา จิ้มไปที่หางตา ลืมตา เดียลืมตา แล้วเราก็แค่นี้ค่ะ แค่นี้ นี่คือขั้นตอนของการเริ่มหัดแต่งหน้า แค่นี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เดียหลับตา เงยหน้าขึ้นนิดนึง หลับตา อ่ะ เราจะเห็นเป็นขีด เงยหน้านิดนึงเดีย หลับตา เนี่ย เราจะเห็นเป็นขีดตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่คือขั้นแรกเริ่มแต่งหน้าสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ หลับตาไว้นะ เราจิ้มที่หางตาของเรา อยู่ไหนแล้วอ่ะจิ้มที่หางตาปุ๊บ เดียลืมตา แล้วเราก็ถูค่ะ ถูธรรมดาแค่นี้ อ่ะ ต่อนะคะ พอเราได้ตาข้างนี้เสร็จแล้ว พอเราจิ้มไปแล้วเนี่ย หลับตาไว้ อ่ะ พอเราจิ้มอย่างนี้เสร็จเนี่ย อ่ะ เดียลืมตา มันก็จะได้ตรงช่วงเบ้าตาเราพอดี หลับตา ทีนี้แค่นี้ค่ะ ลืมตาหลีๆทำตาหลีๆทำตาหลีๆเราก็ถูไปเรื่อยๆ ถูไปเรื่อยๆ แค่นี้เอง อ่ะ มาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเหมือนลักษณะเดิม หลับตา หลับเสร็จพอเราจิ้มเบ้าตาลืมปุ๊บเราก็ถูเนี่ยค่ะ ถูแค่เนี้ย ถูเข้า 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 อ่ะหลับตา เราก็ได้ขีดตาแล้ว ทำตาลีลี เราแต่งเอง แล้วก็ถู ลืมตา เนี่ยค่ะ ลากมาถึงเท่าไหนคะคุณครู ถึงนี่ค่ะ ครึ่งตาเรา ครึ่งตาเราคือลูกตาดำ แค่นี้ก็สวยละ อ่ะพอมาตาล่าง เราแต่งอ่อนๆไม่ต้องเข้มมาก เดี๋ยวเราล้างไม่ทัน ตาล่างวิธีการทำเช่นกัน เราจิ้มที่หางตา แต่ถ้าเรามองตาต่ำ เหมือนที่แบบกำลังมอง จะทิ่มกับลูกตา ต้องมองบน อ่ะมองบน อ่ะนิดนึง แล้วเวลาอ่านแล้วจะส่องกระจกยังไง มองนิดเดียว แล้วอ่ะมองบน แล้วก็ถู แค่นี้ค่ะ ตรงไหนนะ เดี๋ยวมองบน แล้วก็ถู ถูมาถึงไหน ถูมาถึงครึ่งตา มองบน มองบน ถูมาลูกตาดำไม่โดนตา เพราะว่ามันแค่เปลือกนอก แค่นี้ ผ่าน อ่ะ อีกข้างหนึ่ง มองบน มองบน มองเพดาน เดียมองเพดาน ถูข้างนอกไม่ถึงตาดำ ถูเข้ามาอ่อนๆ อ่ะ ส่องใกล้ๆ เดียมองสิ หันซ้าย หันขวา หัน เห็นสีที่ตาไหม อ่ะ ลืมตามองข้างบนสิ มันก็จะเป็นเงา เห็นไหมคะ อ่อนๆ แค่นี้เอง นี่คือแต่งหน้า แต่งหน้าลำ อ่ะ อีกนิดนึง มองบน มองบน มอง อ่ะ ทีนี้เพิ่มความคม ความเข้มให้ลูกตานะคะ ในเปลือกตาเนี้ย มองบนสิ หนังตาเราอะ เราทาอายไลเนอร์สีดำ นี่อายไลเนอร์ อ่ะ เพิ่มความคมนะคะ มองบน มองบน มองเพดาน แล้วเราก็กรีดอายนับ 1 2 3 เสร็จแล้ว อีกที